สวัสดีครับพบกับอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคยมื้อนี้เป็นการรีวิวการเกษตรมันเศรษฐศาสตร์ปลูกช่วงสงกรานต์ มาดูประมาณยี่สิบไร่ ของของปู่ครับ แกก็อายุจะเจ็ดสิบ แล้ว แกทำกับสองตายายแก แกก็จ้างปลูกจ้างอะไรนะแต่เรื่องใส่ปุ๋ยแล้วเอาหญ้า แกก็ เอาเองสองตายายแกว่างๆแกก็มา มาทุกวันนะ ดูมัน แกใส่ขี้ไก่ไปด้วยนะ ดูต้นมันครับหญ้าครับไม่มีครับดูเกษตรศาสตร์ครับผม แกบอกว่าถ้าสามบาทวันไหนแกถอนเลยแกบอกแต่เรื่องแป้งนี่ไม่ต้องพูดถึงครับดูต้น สองตายายแกทำสุดยอดอ่ะหญ้าก็ไม่มี ถ้าใครได้มาถอนนี่ สบายอ่ะ ดูต้นลำต้นโหขายต้นแบบสุดยอดเลย สองตายายแกทำ สวยครับมัน มันแกสวยครับ ขายต้นแกก็จะได้เยอะแล้ว ดู มัน ปลูกช่วง สงกรานต์ ปลูกพร้อมกันปลูก ปลูกพร้อมกันกับฝั่งนี้ครับ ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้พร้อมกันนะพันธุ์เดียวกันนะครับดูแตกต่างกันไหม แต่นี้เขาก็ ทำตาม บ้านบ้านเรา ก็หัวดีนะเนี่ยใครบอกว่าหัวไม่ดีอย่างเงี้ยหัวดีนะ แป้งก็เยอะ ยาๆลกๆอย่างเงี้ยเนี่ย ก็น่าจะฉีดยาอีกครั้งหนึ่งล้างเขาเรียกล้างท้องเออ แล้วก็รอถอนอีกทีเดียว แต่ ของแกแปลงนี้แกสวยจริงๆ สวยจริงๆครับสวยสวยกว่าทุกปีแกเอาขี้ไก่ไอ้ ขี้ไก่กระสอบมาลงมั้งเห็นเขาว่านะ สวยครับ หญ้าไม่มีอ่ะดูดิ ต้นมันก็เออสวยถ้าขายแต่ต้นก็โอเคแล้ว แต่รอให้มันแก่อีกสักหน่อยก่อนหมดหน้าฝนน่าจะโอเคมีแป้งแล้วหัวดีด้วย มันน่าจะดกใหญ่นะเป็นเศษศาสตร์ มีผสมนิดหน่อยอะไรเรียกห้วยบง <laughs> เออ ก็ สวยครับมัน สวยๆไม่คิดเลย แต่ว่าจะควัดดูหัวก็ไม่กล้าควัดของแกแล้วแกจะบ่นไม่อะไรหรอก สวย ก็เป็นการรีวิวการเกษตรมันนิดหน่อยนะครับผมมันสวยก็รีวิวให้แกหน่อยสวยดี สองตายายแกจะเจ็ดสิบแล้วแกทำมันได้ ได้ดีอ่ะได้ดีกว่าไอ้ กลางคนอ่ะบางคนก็ไม่เอาใจใส่ดูแกเอาใจใส่เลยแกสองตายายแก ประมาณเกือบยี่สิบไร่แกก็ได้เงินแสนนะพูดง่ายๆ แสนสองแสนนะ ยี่สิบไร่ถ้ามันขนาดนี้นะ เกือบร้อยตันนะพูดง่ายๆอ่ะ ดีไม่ดี อาจจะร้อยตันเลยมั้งเนี่ยก็โลสามบาทก็คิดเอา ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอึ่งรถไถซิ่ง รีวิว มันสำปะหลังครับเห็นแกทำ สวยดี หญ้าไม่มี บางคนก็แทบอายอ่ะ ดูแกทำทำไมเห็นป่ามันแก่ ถ้าใครมาถอนเนี่ยหวานปากครับลูบปากฝาบฝาบฝาบเลยครับ เก็บก็ง่าย หญ้าก็ไม่มี ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมกด ติดตามปัก เรียกอะไรวะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม <laughs> มือใหม่หัดทำครับผม ขอบคุณครับ ที่รับชมรับฟัง